พี่ต้นครับน้องเคยได้ยินว่าคนญี่ปุ่นเดินมา 1คนมีประกัน3กรมธรรม์
ครับ ใช่ครับ
แต่คนไทยเดินมา3คนเพิ่งจะมีกรมธรรม์เดียว
หนึ่งคนมีประกันใช่ครับถูก
คำถามคือ Nop อะในฐานะที่ทำเรื่องการเงินมาสักหน่อยหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการบริหารเท่าพี่ต้นนะ
ครับ
คือ Nop รู้สึกว่ามันเป็น mindset ที่มันควรจะได้รับการปรับปรุงหรือเปล่าแล้วพี่ต้นมองว่าเรื่องของประกันเป็นยังไงวันนี้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็จริงๆต้องเริ่มมาตั้งแต่ประกันเนี่ยมันเป็นการถูกขายก็เลยทำให้คนมีความต่อต้านอยู่แล้วจริงๆเนี่ย ในประเทศไทยก็ควรจะ บอกเรื่องนี้ให้ชัดเจนขึ้นประกันก็ต้องเคลียร์ขึ้นบริษัทประกันต้องทำให้รู้สึกว่ามันโปร่งใส
คือเรายังติดกับภาพลักษณ์ที่คนพยายามมาขายซึ่งมันเป็นยุคก่อนหน้านั้น
ภาพยุคหนึ่งใช่ใช่ ยุคก่อนยุคใหม่นี่
คือยุคนี้ก็ยังมีบ้างอยู่ครับ
น้อยลงเยอะแต่ว่ายังมีอยู่ใช่ครับเพราะว่าสุดท้ายประกันมันคือเซลล์มันก็มีเป้าหมายที่เขาต้องเร่งยอดเหมือนกันใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงแก่นของมันแล้วเนี่ยยุคนี้ประกันมันเริ่มเปลี่ยนแล้วมันคือการกระจายความเสี่ยงคนเริ่มเข้าใจมากขึ้นดังนั้นถ้ายุคนี้ คนเข้าใจแบบนี้พี่เชื่อว่าเราจะได้รับความรู้เกี่ยวกับสาระเกี่ยวกับประกันมากขึ้นจากฝ่ายขายซึ่งตอนนี้ทุกบริษัทประกันเนี่ยพัฒนาฝ่ายขายให้กลายเป็นเหมือนกับผู้ให้ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้น
คือคลิปวิดีโอนี้นะครับความตั้งใจอย่างสุดซึ้งของ Nop เลยนะ
อืม
เราไม่ได้อยากจะให้คุณรักตัวแทนประกันมากขึ้นแต่เราอยากจะให้คุณเข้าใจเรื่องการบริหารการเงินใหม่เรื่องประกันใหม่
อืม อืม
mindset perception ของคนไทยที่เกลียดประกันนั้นเป็นยังไงก็ถือว่าเป็นเรื่องอดีตนะฮะแต่วันนี้อยากให้เข้าใจเรื่องบริหารการเงินจริงๆเพราะว่าคนไทยหลายคนไปไม่ถึงฝันเรื่องเป้าหมายทางการเงินเพราะไม่เข้าใจเรื่องประกัน
อืม อืม อืม
นะครับอันนี้เจอมาเยอะมากแล้วนะครับส่วนตัว Nop เองซื้อประกันก่อนที่จะเริ่มลงทุนนะครับซึ่งไม่ได้ซื้อกับพี่ต้นด้วยนะแต่ว่าคืออยากจะเอามาเล่าให้ฟังจริงๆเพราะว่าหลายคนที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับเป็นคนที่กำลังอยากสร้างเนื้อสร้างตัว
ลงทุน อืม อืม อืม
แล้วข้อผิดพลาดที่สุดของคนที่มัวแต่มุ่งไปข้างหน้าคือลืมคิดเรื่องความเสี่ยง
ครับ
วันนี้โชคดีมากที่อยู่กับพี่ต้นนะครับก็เลยอยากจะให้พี่ต้นมาเล่าให้ฟังให้ความรู้แล้วกันนะวันนี้คือพี่ต้นจะมาให้ความรู้เราว่าเรื่องของการบริหารการเงินทำไมความเสี่ยงถึงสำคัญนะครับวันนี้ทั้งหมดนี้พี่ต้นจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับผม NopPongsatorn นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับอย่างเรื่องการเงินเนี่ยก็เป็นหนึ่งในวิชาที่ต้องเรียนนะฮะซึ่งทฤษฎีมีเต็มไปหมดเลยแต่ใช้จริงได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งหรือคนที่เรียนจบการเงินไปก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะวางแผนการเงินและประสบความสำเร็จได้นะครับวันนี้ก็เลยคิดว่าเรียนกับตัวจริงเสียงจริงดีกว่านะ
อืม โอเค
พี่ต้นเป็นคนที่วางแผนการเงินต้องเรียกว่านี้ดีไหมอยู่เบื้องหลังความสำเร็จทางการเงินของใครหลายๆคน
อืม
รวมถึงนักธุรกิจรายใหญ่ๆในประเทศไทยด้วยนะครับวันนี้มีโอกาสมาเจอกันก็เลยอยากจะให้พี่ต้นเนี่ยมาเล่าเรื่องยากๆเรื่องการบริหารการเงินเนี่ยให้ทุกๆคนฟังครับถ้าเรายังจำกันได้นะครับในคลิปที่แล้วพี่ต้นพาเราไปนั่งรถ Tesla Model 3 กันมานะครับซึ่งคุยกันถึงเรื่องไลฟ์สไตล์แล้วก็เรื่องการบริหารการเงินของพี่ต้นซึ่งสนุกมากนะครับถ้าใครยังไม่ได้ฟังอย่าลืมกลับไปฟังกันได้ครั้งที่แล้วครับเรายังค้างเรื่องของการวางแผนการเงินหลายคนถามว่าคนประสบความสำเร็จสมัยนี้วางแผนการเงินกันยังไงนะครับวันนี้ผมว่าพี่ต้นเองในฐานะ นักวางแผนการเงินมืออาชีพนะครับที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของเศรษฐีหลายๆคนในบ้านเราคอยวางแผนให้ครอบครัวเขาให้เขาตั้งแต่ตอนที่เป็นธุรกิจเล็กๆจนเติบโตขึ้นมาได้เป็นเศรษฐีทุกวันนี้พี่ต้นอยู่เบื้องหลังคนเหล่านั้นนะครับเรื่องการบริหารการเงินเพราะนักธุรกิจคือทำธุรกิจเก่งแต่วางแผนการเงินไม่เป็นซึ่งวันนี้พี่ต้นอยู่เบื้องหลังพวกเขาผมก็เลยอยากให้พี่ต้นมาถ่ายทอดความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ทำอยู่ตรงนี้ให้พวกเราทุกคนฟังด้วยเราจะได้กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จด้านการเงินคนต่อไปก่อนอื่นเรื่องแรกครับพี่ต้น
ครับ ครับ
บริหารการเงินคืออะไรฮะ
บริหารการเงินสำหรับพี่นะครับก็คือการจัดสรรเงินให้ตรงกับจุดประสงค์ของเป้าหมายของชีวิตครับเหมือนง่ายๆนบวางแผนจะซื้อบ้านนบก็ต้องมีการทำแผนเพื่อที่จะเตรียมตัวถ้าอยู่ดีๆเราไม่เตรียมเลยเราไม่มีการเก็บออมไม่มีเป้าหมายเลยการที่จะให้เราอยู่ดีๆจะมีบ้านของตัวเองก็เป็นเรื่องยากวางแผนการเงินคือการที่พอซื้อบ้านแล้วเราต้องรู้ว่าเรทดอกเบี้ยเท่าไหร่ที่จะเหมาะสมที่ทำให้การมีบ้านนั้นมีต้นทุนที่น้อยที่สุด
โอเคอันนี้คือทฤษฎี
ทฤษฎีครับ
ไหม แล้วจริงๆในเชิงปฏิบัติจริงนะครับพี่ต้นสมมติวันนี้ผมบอกว่าผมเป็นคนที่เอาบอกว่าไม่ใช่คนรวยนะ
อืม
บอกว่าอยากจะเริ่มวางแผนการเงินคือยังไม่ได้รวยก็เลยอยากวางแผนการเงินของตัวเองให้รวย
อ่ะ อืม
คือหลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคนที่มาช่วยเป็นที่ปรึกษาการเงินหรือว่านักวางแผนการเงินเนี่ยเขามีไว้คุยกับใครมีไว้คุยกับคนที่รวยแล้วหรือเปล่า
อืม
จริงๆก็มันก็ส่วนหนึ่งครับแต่ส่วนสำคัญที่ผมมีโอกาสได้คุยกับพี่ต้นเนี่ยก็คือคนที่กำลังเริ่มเก็บตังค์นี่แหละก็คือเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวหรือวัยรุ่นสร้างตัวอย่างพวกเราเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินได้มันไม่ใช่แค่เรื่องความขยันทำมาหากินอย่างเดียวมันคือเรื่องของการบริหารการเงินด้วยถูกไหม
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
ซึ่งเรื่องของการลงทุนเนี่ยจริงๆผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยฟังไปบ้างแล้วนะ
อืมเรื่องครั้งที่แล้วครับ
แล้วก็มีหลากหลายเลยทั้งบทความทั้งพันทิปอะไรเนี่ยเรื่องลงทุนนะผมว่าเนื้อหาเยอะมากๆแต่มีอยู่เรื่องนึงที่ผมรู้สึกว่าเมืองไทยยังขาดไปนะแล้วผมก็ดีใจที่ได้มาคุยกับพี่ต้นวันนี้คือเรื่องของประกัน
อืม อ่าโอเค
เพราะว่าหนึ่งคือส่วนตัวผมเองนะครับผมยังคิดว่าเราเนี่ยมี perception ที่ไม่ดีกับประกัน
อืม
คือหลายคนมองว่าประกันไม่เอาไม่เอาไม่คุยด้วย
อืม
อันนั้นคือส่วนหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่เรามาคุยวันนี้เราไม่ได้กำลังมาขายเรากำลังมาสอนนะครับในฐานะที่ผมเป็นอาจารย์ฐานะที่พี่ต้นก็คือเป็นคนที่ช่วยวางแผนการเงินให้กับคนที่ไม่ค่อยเข้าใจอยู่แล้ว
ครับ
อยากให้พี่ต้นมาอธิบายเรื่องของประกันให้นิดนึงนะครับทุกคนที่กำลังฟังอยู่จะได้เข้าใจมุมมองของเรื่องนี้เปลี่ยนไปนะ
อืมอืมอ่าสมมติตัวพี่เองต้องมีประกันเพราะอะไรถ้าพี่ตายมานะพ่อแม่พี่เกิดยังอยู่
อืม
ส่วนหนึ่งเขาต้องอยู่ได้พี่ก็กันไว้สมมติว่าให้สองตายาย3 ล้านบาทอยู่ได้สัก5
อืม
ปีเผื่อพี่ไม่อยู่แล้วไม่มีคนเลี้ยงดูเขาละแล้วเขาลำบากมี3 ล้านไปก่อนลูกเมียเนี่ยถ้าเพื่อให้ภรรยาอยู่ได้อย่างดีเพราะว่า
อืม
แฟนพี่เป็นแม่บ้าน
อืม
เขาก็มีเงินก้อนหนึ่งรวมไปถึงค่าเรียนลูกสองคน เราก็คำนวณตัวนี้มารวมเงินเฟ้อในอนาคตมาคำนวณเป็นตัวเลขถ้าเราตายมาเอาเงินก้อนนี้ไปวางไว้ในหน่วยลงทุนสักตัวหนึ่งแล้วก็ทยอยถอนเป็นค่าใช้จ่ายนี่คือประกันที่จำเป็นต้องมี
อื
อันนี้คือสำหรับโจทย์ก็คือคนที่
ม
มี ภาระทางการเงินที่จำเป็นต้องส่งต่อทุกคนที่เชื่อว่าจำเป็นต้องมีประกันเพราะว่าที่ Nop บอกแต่แรกเมื่อกี้คือเราตัด cost ออกมาแค่ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เพื่อคุ้มครองซึ่ง point ของพี่ก็คือตัวเลขนั้นมันไม่ควรเกินหลักหน่วย
อืม อืมอืม
1-3% ก็พอแล้วสำหรับการโอนย้ายความเสี่ยงไปให้บริษัทประกันดูแล
อืม
ซึ่ง
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าดังนั้นจริงๆเนี่ยก็ฝากถึงคนที่ดูหรือว่ากำลังจะซื้อประกันอยู่ว่าถ้าสมมติรายได้เราคือ100แล้วตัดไปทั้ง70 80ไปซื้อเนี่ยไม่ควรทำ
โอ้ยไม่ได้ครับมันคือการใช้ความเสี่ยงหวยยังบาทนึงได้70
ใช่ไหมอืม อืม
บาทเลย
ซึ่งผมว่าอันนั้นเป็นความเข้าใจผิดของคนไทยหลายๆคนด้วยความที่บางทีเราก็บางทีสมมติคนมาขายเราไม่ได้ศึกษาดีเราก็รู้สึกว่าซื้อเยอะก็ดีหรือว่าซื้อเยอะเออ
อ่า ผิด ถูก อืม ไม่ตามหลักที่ถูกต้องแล้วจากนี้ไปด้วยนะพี่พูดเลยครับว่า
อืม
คุณต้องมองประกันให้ถูกจ่ายให้น้อยที่สุดให้ได้นี่คือ point เลยคือนบ
นี่คือ point ของ
point สิเพราะว่าเอางี้
ประกันจริง
ซื้อหวย1 บาทได้70 บาทกับ80 บาทเอาตัวไหน
ๆเอา80
เห็นไหมฉะนั้นถ้าเราทำประกันมันคือการเสี่ยงโชคในด้านที่ไม่ดีใช่ไหมบาทหนึ่งได้มากสุดนั่นคือกำไร
อ๋อ
ถูกไหมฉะนั้น point ไม่ใช่ว่าเราจะจ่ายเบี้ยเยอะๆเพื่อเงินเก็บเราต้องเปลี่ยนประเด็นว่าวันนี้หลายๆคนพยายาม point ว่า เอาประกันเป็นทุกๆอย่างของชีวิตไม่ใช่ครับต้องวางแผนเกษียณเลยมันทำได้นะแต่ว่าในมุมที่พี่มองว่าแยกคิดดีกว่า
เออเอออันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยว่า
อืม
ตอนนี้มันมีคำถามว่าลงทุนคือลงทุนแบบสมมติผมมีเงินสมมติเก็บมาก้อนหนึ่ง
อืม อืม
ซื้อประกันหมดเลยดีไหมเพราะได้ข่าวว่าประกันก็มีการลงทุนด้วย
อืม ใช่ใช่
กับอีกแบบหนึ่งคือก็ไปลงทุนเองสิกองทุนหรือผมทำธุรกิจเนี่ยผมเอามาขยายธุรกิจผมดีกว่าไหม
อืม
เอออันนี้พี่ต้นมีมุมมองว่ายังไงบ้างครับ
ในมุมพี่ค่อนข้างชัดเจนนะแต่อาจจะไม่ถูกใจหลายคนในมุมพี่เองพี่มองว่าถ้าเป็นตัวพี่
อืม
พี่ก็จะเอาเงินเนี่ยไปซื้อประกันให้ในราคาที่ถูกที่สุดให้ได้แล้วเงินที่เหลือพี่ก็จะเอาไปลงทุนข้างนอกเอง
อ๋อเหรอ อ๋อโอ้นี่เซอร์ไพรส์ผมนะเนี่ย
ใช่สิแล้วไอเดียพี่ทุกคนก็จะบอกลูกค้าแบบนี้ว่าทำยังไงก็ตามให้พี่จ่ายเงินน้อยที่สุดสำหรับต้นทุนในประกันต่อหน่วยบาทหนึ่งให้ได้กำไรมากที่สุด
คือพี่ต้นน่ะมองว่าประกันคือประกัน
ประกันที่ประกันสิครับเพราะว่ามันคือการโอนย้ายความเสี่ยงเราไปให้คนอื่นดูแลเขาช้าเราแพงเราก็ไม่อยากได้เขาสิเราต้องเอาถูก
ก็สมมติบอกว่า100 บาทเมื่อกี้พี่ต้นอาจจะบอกว่า5
ๆอืม
บาทไปซื้อประกัน อีก 95 บาทไปทำธุรกิจไปลงทุนหุ้นอะไรก็ทำไป
ถูก ถูกอย่างนั้นดีกว่าใช่ครับเพราะว่าไม่งั้นเราก็เสียโอกาสทางการเงินของเราประกันคือการโอนย้ายความเสี่ยงครับ
คือต้องมองว่าประกันก็คือประกันนะอันนี้คือสิ่งที่พี่ต้นอยากจะ
ใช่ใช่ แต่ว่ารูปแบบของประกันบางครั้งเขาก็จะรวมกันมาเป็น product หลายๆประเภทเพื่อง่ายต่อการขายของฝ่ายขายด้วยก็ตามหรือว่า เรื่องของกลไกการตลาดแต่สุดท้ายถ้าเราศึกษามันจริงๆมันก็มีประกันบางประเภทที่เราทำให้เข้าถึงต้นทุนที่ราคาดีได้แล้วแต่ส่วนใหญ่ประกันจะไม่ขายต้นทุน
คือผมเจาะลึกตรงนี้นิดนึงพี่ต้นเพราะว่า
ครับ
ผมเข้าใจว่าเวลาหลายคนที่ขายประกันเนี่ย
อืม
ผมเข้าใจว่าไอ้รูปแบบของประกันที่จ่ายเงินไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวได้เงินคืน
อืม
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นลงทุนไปด้วยอ่ะเพราะว่าคนเราไม่สบายใจที่จะจ่ายเงินทิ้งเปล่าใช่ไหม
อ่าครับ ถูกต้องมันเป็นปัญหานับอดีต
เขา อดีตคือคนเราไม่อยากจ่ายเงินทิ้งเปล่า
ถูกต้อง
ก็เลยงั้นเอางี้จ่ายมา
เป็นก้อนใหญ่
แล้วก้อนใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวอีก10 ปี20 ปี
ๆได้เงินคืนด้วย
จะคืน
แต่สุดท้ายความเป็นจริงไส้ในข้างในที่อยู่ในกรมธรรม์ทุกประเภทบนโลกใบนี้ที่มีคำว่าประกันชีวิตจะพ่วงการลงทุนหรือเป็นกรมธรรม์อะไรก็ช่างข้างในเหมือนกันเป๊ะสถิติต้นทุนตัวเดียวกันเป๊ะ
อ๋อเอ้า
แต่คุณจะขายภาพข้างนอกยังไงก็ช่างแต่หลังบ้านตัวเดียวกันเลย ฉะนั้นเรากำลังพูดถึงความเสี่ยงที่ต่อบาทหนึ่งที่เราตายได้กี่บาท
อ๋อ
ฉะนั้นถ้าเราเข้าถึงตรงนั้นได้ ส่วนต่าง NopPongsatorn สามารถเลือกได้ว่าจะฝากไว้กับประกันลงทุน
อืม
ฝากไว้กับตลาดหุ้นหรือตลาดเงินตลาดทุนหรือไม่เอามันแล้วก็
อ๋อ
เอาแค่ตรงนั้น
แสดงว่าแสดงว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่ต้นไอประกันที่มันบอกว่ามีลงทุนด้วย
อืม
มันถูกสมมติในไส้ในที่สมมติ100 บาทที่สมมติเนี่ยซื้อไปเนี่ยหลายคนวันนี้บอกว่าซื้อประกันทำไมถึงแพง
อืม อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้ขายประกันอย่างเดียวละใช่ไหม
ใช่เขาเพราะว่าบริษัทประกันก็ต้องบริษัทประกันถ้าขายแค่สถิติเขาก็เติบโตช้าเอาจริงๆนะตามหลักเขาก็ได้ส่วนต่างตรงนี้ไปทำ
อ่ะ เออ เออ
พูดง่ายคือเป็นเหมือนกับธนาคารแหละก็คือเอาเงินเราไปทำกำไรต่อ แล้วก็ปันผลขึ้นมาในรูปแบบอะไรก็ช่างให้เราคืนส่วนหนึ่งถ้าเป็นรูปแบบของประกันที่พ่วงการลงทุนเขาก็จะมีแมนค่าบริหารจัดการได้ตรงนั้นไปแต่ถ้าเขาเอาไปลงทุนเองเขาก็ได้ส่วนต่างของการทำกำไรแต่สุดท้ายที่เราซื้อจริงๆสำหรับพี่พี่ซื้อสถิติการเสียชีวิต
อืม อ๋อ คือพี่ต้นน่ะมองที่ประกันก็คือประกัน
ใช่ อืม
อ่ะอย่างเช่นสมมติ100 บาทสมมติเนี่ยวันนี้ซื้อประกัน100 บาท
อืม
มันอาจจะเป็นแค่10 บาทอะที่เป็นประกันชีวิต
ใช่แค่นั้นจริงๆเอา
อีก90 บาทอะเป็นถือว่าเป็นลงทุน
ไปทำอะไรสักอย่างลงทุน
ซึ่งในที่นี้คือที่บอกว่า10 ปี20 ปีได้เงินคืนมันคือเก้าสิบบาทตัวนี้
ถูกต้องครับใช่อาจจะเออใช่ใช่ถูกต้อง
แต่ไอ้10 บาทตอนแรกอะที่เป็นประกันชีวิตอันนั้นก็หมดไปกับการเป็นประกันถูกไหม
ใช่เพราะมันเสียทิ้งไปเลยเหมือนซื้อการพนันตัวหนึ่งเสี่ยงโชค
อ๋อ พี่ต้นก็เลยบอกว่าถ้างั้นระหว่างที่เราจะจ่าย100 บาทเนี่ยมาเป็นประกันแค่10
อืม
บาทแล้วก็อีก90
อืม
บาท
อืม
เอาไปลงทุนกับบริษัทประกันเอาใหม่ถ้าเป็นพี่ต้นวางแผนแบบคนฉลาดนะครับคนฉลาดเลือกคือประกันก็ซื้อแค่ประกันเฉพาะส่วนที่เราซื้อประกันเพราะกลัวความเสี่ยง
อืม อืม ถูกต้องครับ
ก็เอามาลงแค่นี้ที่เหลือเนี่ยไปทำอย่างอื่นที่อาจจะได้ผลตอบแทนดีกว่า
ใช่ ถูก แต่ในความเป็นจริง
เออ
การเข้าถึงต้นทุนตรงนี้บริษัทประกันก็ต้องมีเงื่อนไขเขาจะไม่ขายเราเปล่าๆมันถึงต้องมี
อืม
product ให้เราเลือกประมาณนี้วิธีการเราก็ต้อง
อืม
select ครับน้อง NopPongsatorn ว่าเราจะทำไงให้มันเหมาะกับเราที่สุดเพราะว่าถ้าเขาขายแค่ตรงนี้เขาก็เติบโตได้ช้า แทบจะไม่มีบริษัทประกันไหนขายหน้าที่เราก็คือเราต้องมานั่งดูว่าต้นทุนเราได้ราคาต้นทุนไหมแล้วที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องเลือกสุดท้ายความเป็นจริงอ่ะมันก็จะมี
อืม
product ที่ ไม่แทบจะไม่มี product ไหนที่ขายตรงนี้ให้เราแต่เราก็ต้องเลือกว่าเราจะใช้เงินน้อยที่สุดเอาง่ายๆสมมติว่าเรารู้ว่าต้นทุนเท่านี้ละแต่ถ้าเขาขอเราเพิ่มอีกเท่านี้อ่ะ10 บาทคือตรงนี้ละขออีก30กับขออีก100 NopPongsatorn จะเลือกให้ตรงไหน
อืม
คือเขาเองก็ต้องอยู่ได้กับการทำธุรกิจถูกไหมเขาก็จะขอ30
อืม
30เราก็โอเคละอย่างน้อยก็เราก็ได้ต้นทุนละแล้วบวกอีก30แต่ถ้าบางคนบอกไม่มีความสามารถในการที่จะลงทุนอะไรเองเลยหรือเก็บออมเงินไม่มีวินัยให้เขาอีก100ก็ดีก็เป็นวินัยในการเก็บออม
อ่า โอเค
ฉะนั้นแต่ว่าสุดท้ายณวันนี้ที่เราคุยกันนะณวันนี้นะครับยังไม่มีสินค้าตัวไหนที่ขายตรงนี้เพียวๆแต่ในอนาคตจะเริ่มมีนะ
อ๋อ
แต่วันนี้เราต้องรู้ไว้ก่อนว่าคนคิดแนวนี้เพราะเดี๋ยว
อ๋อ
product จะมาแนวนี้เรื่อยๆแต่ณวันนี้เนี่ยเราก็หาตัวที่เหมาะกับเราถ้าแบบว่าเรามองว่าเราลงทุนเองได้หรือเก็บออมเองได้ให้เขา30ก็พอ แต่ถ้าเราทำไม่ได้ไม่มีวินัยการเก็บเงิน
อืม อ่า
100ไปเลย
มันก็เหมือนแล้วแต่เราเลือกอะนะ
ถูกต้องฉะนั้นไอ้ที่บอก 100ก็เหมือนประกันสะสมทรัพย์
เออ เออ
แก่มาก็มีเงินเก็บ
เข้าใจแล้ว
แต่ไอ้30เนี่ยก็เป็นแบบเน้น ให้ใกล้ถึงตัวนี้ที่สุด
อ๋อ
แค่นั้นเอง
ก็เหมือนที่ต้นบอกว่าคือถ้าเอาง่ายๆคือถ้ามีความสามารถในการลงทุนไอ้อย่าง
อ่า อ่า
Nop เล่นหุ้น
เล่นเรื่องอยู่แล้ว
ซื้อกองทุนได้ประมาณ15%ต่อปีเนี่ย
โอ้ยอย่างนั้นไม่มีทางเพราะบริษัทประกันที่เป็นประกันที่การันตีให้เนี่ยทำได้ยังไงก็ไม่คือด้วยเงื่อนไขของการลงทุนแล้วต้องเป็น conservative ด้วยเนี่ยเขาให้ได้ยังไงพี่ว่าก็ไม่เกิน
อืม อืม
4%
ก็เลยถ้างั้นนะเอามาลงทุนเองดีกว่าถูกไหม
ดีกว่า
เออ
แล้วเราเขาเลยมีทางเลือกแบบประกันพ่วงลงทุนไงแต่สมมติถ้าตัวนี้นบว่าได้โอเคนบก็ซื้อตัวนี้ซึ่งตัวนี้จะ matching กับสิ่งที่พี่พูดมากกว่า
อืม
แต่ถ้าตัวเมื่อกี้มันจะการันตีทุกอย่างเกินไปนบก็จะไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดณวันนี้ถ้านบจะเลือกแบบที่พี่พูดนบต้องมาแบบประกันพ่วงการลงทุน
อืม อืม
เพราะว่านบก็ต้องเหลือให้เขามาลงทุนนิดนึง
อืม
แล้วเขาก็จะขายราคาต้นทุนของสถิติให้นบด้วย ซึ่งตัวนั้นนบก็อย่างน้อยก็ไม่เสียโอกาสทางการเงินมากเพราะว่านบก็ไปลงทุนในตลาดของนบอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้ว พี่ต้นสุดท้ายมีคนฝากคำถามมาสามคำถามครับ
ครับ ครับ
คำถามแรกถ้าเงินเดือนไม่ได้เยอะ
อืม ครับ
เงินเดือนน้อยเนี่ยควรทำประกันไหม
โอเค
ข้อหนึ่งข้อสอง ในมุมของพี่ต้นนะครับคนที่ไม่ได้เป็นพนักงานประจำพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
อืม อืม
ควรทำประกันไหม
อืม
แล้วข้อที่สามคือเนี่ยอย่างตอนนี้มันไม่รู้จะมีวิกฤตอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าแบบนี้ประกันควรทำไหม
ครับ โอเค
สามคำถามครับ
คำถามแรกคนมีเงินน้อยต้องทำไหมยิ่งต้องทำถามว่าคนมีเงินเยอะกับคนมีเงินน้อยสมมุติว่าวันนี้คนที่มีเงินน้อยเงินเก็บก็ต้องน้อยตาม
อืม
ถ้าวันนี้เกิดเหตุลำบากกว่าไหม
อ๋อ
เหมือนซวยซ้ำซวยซ้อนก็ลำบากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้น
โอเคลำบากกว่า
ก็กลับมาเรื่องเมื่อกี้ที่เราคุยกันก็คือคุณก็ต้องซื้อสินค้าที่เหมาะกับคุณและความเสี่ยงนั้นๆสำหรับพี่ถ้ามีคนเงินเดือนน้อยมาคุยกับพี่นะครับพี่จะไม่ขายประกันทุกตัวให้เขา พี่จะเอาความเสี่ยงสูงสุดให้เขาแล้วเลือกเป็นตัวเดียวเลย
อืม ก็คือตัวที่จ่ายน้อยที่สุดแต่ว่าคุ้มครองความเสี่ยงสูงสุดอย่างนั้น
เช่นชีวิตก็ชีวิตไปเลย ใช่สมมติว่า point ของเขาคือ ความสูญเสียรายได้ก็คือขายประกันชีวิตไปเลยแต่ถ้าเขา
เออ
point เขาคือ เรื่องของ สุขภาพเช่นโรคร้ายแรงพี่ก็จะ point โรคร้ายแรงพี่จะไม่ขายทั้งค่าห้องค่ารักษาพยาบาลค่าชดเชยโรคแรงคือมีทุกอย่างตรงนี้มันก็แพง
อืม อืม
ฉะนั้นเราขายเองผมว่าเราบอกพี่ผมมีงบ 15,000 15,000พี่เทประกันมะเร็งอย่างเดียวเลย
อ่า อ๋อ
มะเร็งอย่างเดียวดียังไงก็คือสมมุติได้ที 3-4 ล้านไปเลย แต่ถ้าเอาประกันสุขภาพด้วยนบจะได้เงินก้อนจากการเจ็บป่วยอยู่
อ่า
2-3 แสน แล้วก็ได้ค่ารักษาพยาบาลอีก
อ่า
2-3 แสนอะย่องอะแย่งไปแบบแต่ละอันนิดๆหน่อยๆพี่ว่าแบบนี้มันไม่สุดฉะนั้น
อ๋อ
ถ้าพี่ก็บอกอันนั้นเงินน้อยนะครับสวัสดิการคุณต้องใช้ของรัฐหรือไม่ก็คุณต้องใช้ของเอกชนที่ให้คุณมาเท่าไหร่เท่านั้นแต่ถ้าเจอแจ็คพอตปุ๊บมีหน้าต่าง3
อืม อืม
ล้านถึง5 ล้านโอเคไหมแบบนี้
อืม
ถ้าแบบนี้วัดความเสี่ยงกับเราไปเลย แต่ถ้าบางคนบอกว่างั้นพี่ต้องมีทั้งค่ารักษาเพราะค่าห้องอาจจะสวัสดิการติดโต๊ะ
อ๋อ
แต่สุดท้ายมันด้วยความสามารถในการชำระเบี้ยหรือ purchasing power เขาน้อยเนี่ยมันทำแบบนั้นพี่ว่ามันไม่เหมาะสมวัดความเสี่ยงเขาไปเลยว่าอะไรที่จะเกิดความเสียหายสูงสุดแล้ววางไปที่ตัวนั้นก่อนแล้วถ้ามีเงินก็ค่อยทยอยเพิ่ม ตาม option ไปแบบนี้จะเป็นโจทย์ที่พี่มองว่าดีกว่า
อืม อืม
ไม่ได้ว่าจะถูกนะแต่อย่างน้อยถ้าเกิดความเสียหายตัวนี้ช่วยเขาได้มากกว่าฉะนั้นเราก็ต้องเลือกว่าอะไรที่ราคาถูกและคุ้มครองเราเยอะเหมือนเดิม
อืมอืม คำถามที่สองครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แบบนี้เสี่ยงไหมต้องทำประกันป่ะ
เสี่ยงในแง่ไหนพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ย ตายได้ไหม
ก็ตายได้
โอเคป่วยได้ไหม
<laughs> ป่วยได้
กลุ่มนี้พี่มองว่าความเสียหายเขาน่าจะอยู่เรื่องการเจ็บป่วยเยอะกว่า
อืม
เพราะว่าเอาอย่างล่าสุดมียูทูบเบอร์ดังอ้างอิงถึงได้ไม่ได้ไม่รู้นะช่วงโควิดป่วยมาโดนไป300,000ค่าผ่าตัดไส้ติ่ง
อืม
จ่ายเองเพราะตัวแทนเคยพยายามขายแล้วบอกว่าให้ซื้อประกัน
อืม
แต่ด้วยความเป็นเด็กก็มองว่าไม่น่าจะป่วยก็เลยไม่ซื้อสุดท้ายโดนไป300,000แต่ถ้าเกิดเขายอมกระจายความเสี่ยงเขามาที่ราคา 30,000 บาท
อืม
เขาก็เบิกได้หมดเผลอๆเหลือเงินทอนจากค่าชดเชยรายได้ด้วย
อ๋อเออเอออันนี้เป็นมุมที่ดีของคำถามที่สำคัญมากเรื่องที่ผมได้ยินบ่อยนะว่าประกันสุขภาพควรซื้อไหม
ก็เหมือนกันครับเรื่องกันก็คือเรากระจายความเสี่ยงให้เขามันมีเหตุการณ์แบบนี้สุดท้ายเนี่ยประกันสุขภาพมันเป็นการเก็บพูหรือว่าตารางของสถิติ
เออ
นบใช้ร่วมกับคนอื่นประกันสุขภาพเนี่ย เราไม่ป่วยเราก็เสียทิ้ง
อืม
ถ้าเราป่วยเราก็ได้ใช้
อืม
ควรซื้อไหมมันขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งคุณจะเลือกสวัสดิการให้กับตัวเองถ้านบบอกว่านบรับได้กับสวัสดิการของรัฐบาลให้
อืม ก็คือประกันสังคม
จากใจเลยนะประกันสังคมก็ไม่ต้องซื้อ
อืม
แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหมือนคุณซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมกับคุณซื้อเสื้อผ้าธรรมดาคุณ happy จริงๆแล้วพี่ไม่ได้ว่าโรงพยาบาลรัฐไม่ดีนะแต่มันอาจจะติดเรื่องของจำนวนคนที่เยอะ
เออ อืม อ่าต้องรอคิว
รอคิว
รอเตียง
รอเตียงซึ่ง
เออ
บางครั้ง การบริการดีกว่าไหม ไม่ได้เพราะเขาบริการไม่ดีแต่เป็นเพราะว่าจำนวนที่มันมากพอมันให้อาจจะไม่ทั่วถึงอาจจะไม่ทั่วถึง
เออซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ว่าเราจำเป็นต้องไปที่ที่ดีกว่าแต่มันแล้วแต่เลือกถ้า
ใช่ลูกค้าพี่บางคนยังเลือกสวัสดิการแบบนี้พี่ก็บอกว่าเฮ้ยพี่มันเป็นความชอบส่วนบุคคลพี่เลือกทางนี้ผมอย่างนี้พี่คลอดโรงพยาบาลเอกชนลูกค้าพี่คลอดโรงพยาบาลรัฐ
อืม อืม
ถามว่า ลูกค้าพี่คิดผิดไหมไม่สุดท้ายคลอดเหมือนกันเลยเด็กก็เกิดมาสมบูรณ์
อืม
แล้วผิดไม่เห็นผิดนะครับจริงๆมันเลือกได้แต่สมมุติว่าถ้าบางคนเคยมีประสบการณ์ไม่ดีบางคนอาจไม่ดีกับเอกชนก็ได้ก็แล้วแต่เราจะเลือกฉะนั้นอย่างแรกถ้าเราเลือกทีนี้กลับกันถ้าเราเลือกโรงพยาบาลเอกชนแล้วเราอยากได้สวัสดิการที่ดีเจ็บป่วยมาอยากพักผ่อนดีๆมีสิ่งแวดล้อมดีๆเพราะว่าบางครั้ง
อ๋อ
โรงพยาบาลรัฐต้องยอมรับนะครับว่าแค่เดินเข้าไปในฮอลล์เขาภาพที่เห็นยิ่งโรงพยาบาลที่อยู่เนี่ย คนมันเยอะจริงๆแล้วคนป่วยเยอะมากสภาพจิตใจเราถ้าเราป่วยนะโดยโรคร้ายแรงด้วยซ้ำเนี่ย
อืมอืม <laughs> เออเออ
ข้างๆเตียงมีคนแบบผักถุงเลือดห้อยอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราเห็นร่วมกัน
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆ เคยเจ็บป่วยหนักแล้วก็ไปรอคิวนานเหมือนกัน
เนี่ยนี่คือเป็นเหตุผลถ้าลบเลือกเอกชนปั๊บ
อ่า
ก็ตัดปัญหาเรื่องนี้ไป
ครับ
แต่ทีเนี้ยมันก็ต้องมากับราคาฉะนั้น มันมีเรื่องต่อมาสมมุติเรื่องแรกถ้าใช้เอกชน ก็ต้องมีประกันเพราะถ้าไม่มีประกันราคามันก็ต้องค่อนข้างแพงซึ่งบางคนก็บอกจ่ายได้แต่เชื่อไหมครับพี่เคยเจอคนต่อหลายคนที่เจ็บป่วยขึ้นมาจริงๆการเจ็บป่วยมันไม่ได้บอกนบวันนี้นะครับว่านบครับเป็นมะเร็งวันนี้ใช้3ล้านบาทขีดชัดเจนไม่ใช่มันไม่ใช่เหมาว่าวันนี้เข้ามาเป็น3ล้าน
อืม
คุณนพครับเริ่มต้นที่1,500,000 บาทครับแล้วไม่รู้จบที่เท่าไหร่
อืมโอเคอันนั้นคือมะเร็ง
คือเป็นโรคร้ายแรงเป็นโรคที่เราอยากได้สวัสดิการที่ดีสำหรับเราเพราะมันเสี่ยงกับชีวิตละ
โอเคเข้าใจครับ
คำถามคือถ้าปลายมันเปิดแล้วไม่รู้จบเท่าไหร่ ถึงมีตังค์จ่ายเสียดายนะ
อืม
พี่เจอเศรษฐีหลายคนที่ไปบินโรงพยาบาลชั้นนำ ออกมา7 ล้าน
อืม
เฮ้ยแพงอะไรวะต่อรองคือรู้สึกแบบเฮ้ยต่อได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งเนี่ยคือเป็นเหตุผลว่าแล้วเป็นอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าบางครั้ง สามี ป่วยเห็นว่ายอดมันสูงไม่อยากเสียเงินเพราะว่าไม่รู้จะรอดหรือเปล่าอารมณ์เป็นพี่นะพี่กำลังจะตายหมอบอกว่า50-50ใช้เงิน5 ล้าน
อ๋อถ้าจ่าย5 ล้านไปแล้วเกิดไม่รอด
แล้วไม่รอดอีกเราเป็นหัวหน้าครอบครัว
อ่าอ่า
เราคิดอะไรเฮ้ยเงินนี่คือเงินของลูกเราในหลายๆมุม
อืม
เงินของภรรยาเราในหลายๆแง่มุม เฮ้ยเงินเราว่ะทั้งที่คิดแต่แรกแล้วนะว่าจะเก็บเงินมาเพื่อรักษาตัวเอง
อืม
แต่พอมันเป็น5 ล้านหรือ10 ล้านถึงวันที่ต้องจ่ายจริงๆ
อ่า
เราก็คิดว่าไม่จ่ายได้ไหม
โอ้ยคำถามนี้ดีประเด็นนี้ดี
พออย่างนี้เสร็จถามว่ามันเกิดคอนฟ lict ไหมระหว่างภรรยาที่รักสามีมากพร้อมที่จะยอมให้สามี10 ล้านก็จะจ่ายเพราะสามีมีคนเดียว
อืม
แต่สามีบอกว่าแต่มันไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
อืมเก็บตังค์ไว้ใช้เถอะอะไรเงี้ยนะ
ฉะนั้นพอยต์ตรงนี้กลายเป็นว่ามีคนกลางถ้าวันนั้นมีบอกมีประกันมาบอกว่าจ่ายได้แน่ๆ10 ล้าน จบไหมครับมันก็คือเงินเราเองแหละเอาจริงมันคือสถิติแต่มันไม่ใช่เงินเราเองละมันเป็นเงินของคนทั้งคนในประเทศเลยมาถัวรวมกันเป็นสถิติกลาง
อ๋อ มันก็คือ
แล้วใครโชคร้ายได้ใช้ก่อน
อ่า คือคำว่าประกันเนี่ยอย่าเราต้องไม่มองว่าเราซื้อความคุ้มนะ
มันไม่คุ้มครับมันไม่คุ้มมันเป็น
ว่า เออประกันมันไม่ได้มีความคุ้ม
คนกลางมาจัดสรรในทุกๆอย่าง
อ่าคือถ้าซื้อประกันแล้วไม่ป่วยมันก็ดีแล้ว <laughs> ก็เป็นเรื่องที่เราไม่ป่วย
ใช่ใช่เอาถามกับกันพี่ขอนบ3 ล้านการันตีไม่ป่วยตลอดชีวิตจ่ายไหมเห็นไหมประเด็นมันคือตรงนั้นแต่เพราะเราไม่รู้ไงครับเราเลยต้องซื้อประกันในส่วนหนึ่งเพื่อให้มันมีคนกลางเวลาเจ็บป่วยพี่เคยเจอบ้านหนึ่งที่มีลูก4 คน แล้วลูกชายคนโตมีเงินและอยากจะรักษาพ่อที่ดีแต่ทุกคนอยากช่วยกันหาร
อืม
แต่ไม่ได้ว่าคนโตมีเงินสุดๆนะก็มีกำลังกว่าอีก3 คน
อืม
พ่อป่วย กลายเป็นว่าลูกอยากให้โรงพยาบาลชั้น A 3 คนนี้บอก B
อืม
ทะเลาะกัน เพราะไม่มีคนกลางแต่ว่าตังค์มันต้องหารกัน
อ่า
ถ้ามีประกัน
เอาก็ A บวกเลย
อะไรอย่างนั้นเห็นไหมมันก็เป็นเรื่องอีกมุมหนึ่งว่านี่คือถ้าเราเลือกช้อยเนี้ยประกันเข้ามามีส่วนแต่สุดท้ายต้องยอมรับนะครับว่าไม่เจอคือขาดทุน
<laughs> อ่าไม่เจอคือขาดทุน
ไม่เจอคือขาดทุนแล้วเราก็คือเพื่อความสบายใจจริงๆเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องของมนุษย์
แต่ว่า Nop จำได้ว่าพี่ต้นเคยเล่าครั้งหนึ่งแล้ว Nop รู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายมากเลยคือสมมุติเราบอกว่าวันนี้เราเก็บตังค์ไปรักษาตัวเองนะคือหลายคนสงสัยว่าเก็บตังค์ไปรักษาตัวเองดีกว่าไหมดีกว่าเอาไปซื้อประกันสุขภาพอันนี้แชร์จากว่าไปซื้อเจ้าไหนก็ได้นะฮะ
ครับ อืม อืมอืมอืม อืมอืมใช่
คือ Nop เองไม่ได้ขายพี่ต้นก็ไม่ได้กำลังขายทุกคนนะฮะแต่ว่าคือ
ครับ
Nop ก็ซื้อประกันสุขภาพไม่ได้ซื้อกับพี่ต้นด้วย
ใช่ใช่
นะครับก็จำได้ว่าพี่ต้นเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยบอกว่าจะเก็บตังค์ไป
อืม
จ่ายค่ารักษาพยาบาลเอง
อืม
คำถามคือต้องเก็บเท่าไหร่
อืมใช่ใช่
ไม่รู้ใช่ไหม บางทีสมมติอันนบมีเป้าหมายว่าอยากเก็บเงิน10 ล้าน
ครับ
สมมติเก็บไปได้8 ล้านแล้ว
อืม
ป่วยหนัก
ใช้5 ล้าน
ใช้5 ล้านหรือใช้8 ล้าน
ก็หมดเลย
มันไม่รู้มันก็หมดแต่ถ้าสมมติเปลี่ยนคำถามเป็นสมมติแต่ละปี Nop ยอมจ่ายไหมปีละหมื่นปีละ20,000
อืม ใช่ครับ
แต่การันตีว่าถ้าเป็นอะไรหนักขึ้นมาไม่ต้องควัก5 ล้านไม่ต้องควัก8
อืม
ล้านจ่าย
ตัวเลขที่เหมาะสมตัวนี้เป็นเรื่องที่ดีครับที่พี่เคยบอก Nop ก็คือว่าสุดท้าย Nop การเงินมาอยู่ประมาณไม่เกินแต่ประกันสุขภาพมันจะแพงกว่าประกันชีวิตและ Nop คนการเงินมาอยู่ประมาณ
อืม
5-7% ของความเสียหายที่ Nop ต้องการ
อืมอืม
ในวัยพวกเรานะไม่เอาอายุมากนะก็ฉะนั้นหมายความว่าเราต้องการความเสียหายอยู่ประมาณจริงๆมันถูกกว่านั้นด้วย
อ๋อ สมมติล้านหนึ่งอะ
ล้านหนึ่งจริงๆมันอยู่แค่ประมาณ 3% 30,000ก็เอาอยู่ละ
อ๋อนั่นก็คือหมายความว่าสมมุติว่าเราไม่ได้ซื้อประกัน
อืม
แล้วเกิดเจ็บป่วยร้ายแรงแล้วมันต้องจ่ายล้านหนึ่งอ่ะจริงๆคือถ้าเราตัด
เรา 3% นั้นจากรายได้เรา
ก็คือประมาณ 30,000
30,000จากล้านอ่ะจากความเสียหายที่เราต้องการกันความเสี่ยง
อ่า จากเรา เออ
แต่เบี้ยประกันสุขภาพมันจะแพงขึ้นตามอายุตามสถิติของการเจ็บป่วยแต่วิธีคิดคือแบบนี้ก็คือการบางส่วนเพื่อที่จะไม่ต้องเสียเงินก้อนนั่นแหละ เพื่อไม่ทำให้เงินเก็บเราเนี่ยหายไป
อืม เออซึ่งอันเนี้ยครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ายังไงอะหลักการบริหารการเงินนะส่วนตัวผมนะอันนี้คนอื่นไม่รู้ยังไงไม่รู้ถูกหลักการบริหารหรือเปล่าแต่ผมซื้อประกันสุขภาพก่อนลงทุน
ควรจะครับเพราะว่า
คือ Nop ซื้อประกันสุขภาพก่อนเริ่มเล่นหุ้นนะ
อ่า
เพราะเรารู้สึกว่าเล่นหุ้นมันได้บ้างเสียบ้างอยู่แล้วไม่รู้เหมือนกันเล่นเป็นบ้างไม่เป็นบ้างตอนนั้นแต่ที่มั่นใจคือเรามีโอกาสป่วยตอนนั้นนะ
อืมอืม ถูก
Nop ก็เลยซื้อประกันสุขภาพก่อนอันนี้คิด
อืม
Nop คิดถูกป่าวพี่
ถูกครับในมุมพี่พี่ก็มองว่าการกระจายความเสี่ยงไปก่อนมันคือปิดรูรั่วละที่เหลือเราคือคนจะเดินไปข้างหน้ามันก็ต้องมี
อืม
ป้องกันด้านหลังก่อนถ้าเราป้องกันด้านหลังไว้ดีแล้วจากนั้นเราก็เดินข้างหน้าสบายๆไม่ต้องคิดมาก
อืม
แล้วอีกอย่างที่ว่า SME ยุคใหม่เนี่ยคิดแบบนี้หมดคือเด็กรุ่นใหม่เขาจะ พี่เข้าที่คุยกับลูกค้าที่แบบเจนประมาณเนี่ย20ถึง40เนี่ยเขาจะคุมคอร์สไปเลยว่าเขาจะกัดการความเสี่ยงในส่วนหนึ่งเหมือนกับคุมเหมือนทำการค้าก็
อืม
fix ต้นทุนไปเลยแล้วหลังจากนั้นก็คือ ลุยได้เลยคำนวณเสร็จก็คือจบดังนั้นเราต้องรู้คอร์สตรงนี้ก่อนถ้ารู้แล้วก็จากนั้นก็ลุยดิ
โอเค โอเค อย่างช่วงเนี้ยมันเป็นวิกฤตมีโควิดมาก่อนหน้านี้ตอนนี้ไม่รู้รอบสองจะมาหรือเปล่าประกันยังน่าสนใจอยู่ไหมฮะ
อืม อืม เนี่ยถ้าถามพี่ถ้าเราจากที่เราคุยมาทั้งหมด
อืม
การที่เรา โอนย้ายความเสี่ยงไปให้ที่อื่นดูแลแล้วคอสมันน้อยที่สุดเป็นหลักเปอร์เซ็นต์นิดๆอ่ะอย่างน้อยที่สุดพี่เชื่อว่า ถ้าประกันชีวิตเราจากไปในช่วงนี้ ต้นทุนเราก็ต่ำแต่ถ้าเราเกิดจากไปครอบครัวก็อยู่ได้
อืม
อยู่ได้เหมือนเราทำงานเพราะว่าหลักคิดเราคือเราการันตีรายได้ล่วงหน้า
อ๋อเอ้ยผมชอบคำนี้การันตีรายได้ล่วงหน้า
ใช่ไหม ใช่ก็เราคิดจากรายได้คือมันคิดจากค่าตัวของเราที่จะเกิดขึ้น
อืม เหมือนบอกว่า Nop 5 ปีจะทำงานได้เท่านี้เอามาให้ครอบครัวใช้
ใช่ใช่ ใช่แต่ถ้าพี่ไม่มีประกัน5 ปีก็หายคือโควิดมันอาจทำให้เราสูญเสียรายได้อยู่แล้ว
เออ อ๋อ
แต่ถ้าเรายังมีเงินไปจ่ายเบี้ยประกันแล้วเราเกิดโชคร้ายตรงนี้จำเป็นไหมพี่มองว่าจำเป็นนะส่วนประกันสุขภาพอย่างแย่ที่สุดถ้าเรารับการรักษาพยาบาลกับรัฐบาลได้ก็อาจจะไม่จำเป็นแต่สำหรับพี่ในกลุ่มบางคนลูกค้าตอนนี้เขาก็ยังเลือกคือเงินมันไม่ได้หายไปจากระบบฉะนั้นพี่ก็มองว่าถ้าสำหรับกลุ่มที่มีความสามารถในการจ่ายประกันสุขภาพได้พี่ก็เชื่อว่าประกันสุขภาพก็ดีด้วย
อืม
ฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงครับถึงจะเป็นช่วงโควิดแล้วมีใครสิทธิ์ถ้าเราไม่ได้
อ๋อ
เอาเงินก้อนใหญ่ไปซื้อประกันเราใช้เงินก้อนเล็กประกันมันคือการโอนย้ายความเสี่ยงมันก็ยัง ควรจะไปต่อได้ครับ
ขอบคุณมากเลยพี่ต้นความรู้วันนี้เยอะมากแน่นมากแล้วผมคิดว่าคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับน่าจะมีมุมมองการบริหารการเงินแล้วก็จัดการความเสี่ยงที่เปลี่ยนไปนะครับยังไงผมอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับไปติดตามพี่ต้นด้วยนะครับพี่ต้นก็ทำเพจให้ความรู้ทางการเงินที่มันเข้าใจยากๆมาย่อยให้ฟังง่ายๆแบบนี้นี่แหละที่ชื่อเพจอะไรครับ
ครับ โค้ชต้นนักวางแผนการเงินครับ
ใน Facebook นะครับก็เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วก็คอมเมนต์นะครับใครอยากไปฟังพี่ต้นย่อยเรื่องการเงินที่ยากๆให้เข้าใจง่ายๆอย่าลืมไปติดตามกันไว้ด้วยนะครับ
ฝากไว้นิดนึงนะครับก็คือจริงๆเนี่ยในทิศทางจากนี้ไปนะครับทุกบริษัทประกันจะมีการปรับโครงสร้างสินค้าให้พัฒนาให้เข้าสู่รุ่นใหม่มากขึ้นดังนั้นวันนี้ไม่เสียหายเลยถ้าเราจะศึกษาเกี่ยวกับประกันมากขึ้นจากฝ่ายขายเองหรือเชื่อว่าจากนี้ไปทุกบริษัทประกันก็จะมีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตให้อ่านกันมากขึ้นดังนั้นเราก็แค่เลือกสินค้าที่มันราคาและก็ option เนี่ยเหมาะกับเราดีกว่าเราไม่ศึกษาเลยดังนั้นถ้าเกิดเหตุขึ้นมาเราจะเสียดายว่ารู้งี้ซื้อไว้ก็ดีดังนั้นถ้าเราศึกษาไว้นิดนึงเนี่ยผมว่าไม่เสียหายนะครับน่าจะเป็นประโยชน์มากเชื่อว่าในจากปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยประกันมีแต่จะดีขึ้นประกันมีแต่จะถูกขึ้นมีแต่จะด้วย Data ที่เกิดขึ้นที่มันมากพออินเทอร์เน็ตทำให้ข้อมูลมันมากขึ้น Big Data จะทำให้ราคาของสินค้าเนี่ยถูกลงครับดังนั้นวันนี้เรารู้ไว้ก่อนราคาวันนี้เราจะได้เปรียบเทียบได้ว่ามันถูกลงไปเท่าไหร่แล้วฝ่ายขายที่มาขายเราจะได้รู้ว่าเขาติดตามข้อมูลมามากพอที่จะให้ข้อมูลเราหรือเปล่า
ครับผมถ้าพี่ต้นไปปรึกษาเรื่องประกันได้ไหมได้ไหมฮะ
โอ้ได้เลยยินดีมากครับจริงๆเพจพี่เนี่ยพี่รับหน้าที่ในการปรึกษาเรื่องเคลมด้วยนะน้องนพก็คือว่าถ้าน้องนพมีปัญหาเกี่ยวกับมุมมองที่ไม่ตรงกันระหว่างประกันชีวิตบริษัทประกันกับลูกค้าเนี่ยพี่ยินดีมากอันนี้เป็นเคสที่แนะนำเลยใคร
ในเพจพี่ต้นนะ
มีปัญหามาเลยครับเราชอบแก้ปัญหามากเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย
คือไม่ต้องซื้อกับพี่ก็ได้ถูกไหม
ไม่ จำเป็นครับเพราะว่าพี่เป็นคนที่ชอบเก็บข้อมูลเหมือนกันดังนั้นพี่อยากรู้ว่าวิธีการทำธุรกิจบริษัทประกันเนี่ยมันมีการเอาเปรียบจริงไหมซึ่งเราอยู่มาเนี่ยเราไม่เคยเจอนะแต่เราเจอเคสในอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
อ๋อ เออ ก็เออ
เราชอบแก้ปัญหาเรื่องนี้แล้วพี่เป็นคนหนึ่งที่ไปแก้ปัญหาให้ประกันที่มีปัญหาในอินเทอร์เน็ตในที่เราเห็นในโซเชียลหลายต่อหลายครั้งแล้วพี่รู้สึกว่าสุดท้ายจบก็คือมันเป็นความเข้าใจผิดระหว่างบุคคลครับเพราะว่าสุดท้ายบริษัทประกันเนี่ยเราไม่ได้อวยนะครับแต่บริษัทประกันมันมีคนควบคุมอยู่แล้วมันจริงๆมันไม่ควรจะเกิดเหตุนั้นแต่ว่าอะไรที่ทำให้เป็นเหตุนั้นเราถึงอยากรู้ว่า เหตุนั้นเกิดจากอะไรเราถึงเข้าไปค่อนข้างเข้าไปช่วยเหลือ
เหมือนพวกเพจนักกฎหมายที่ว่าเฮ้ยมีเหตุการณ์แบบนี้ทำไมประกันไม่จ่ายหรือถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ประกันจะจ่ายไหม
คล้ายๆใช่ใช่ ใช่ใช่
ทักไปคุยกับพี่ต้นได้
ได้ครับอันนี้ยินดีมาก
นะครับก็ ผมอาจจะได้ทักไปถามด้วยน่าสนใจมากเลยครับพี่ต้นยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากๆที่สละเวลาอันมีค่าให้เกียรติเพจของเราแล้วก็ทุกคนที่กำลังฟังอยู่หวังว่าจะได้มุมมองในการบริหารการเงินไปนะครับก็อย่าลืมไปติดตามพี่ต้นที่เพจโค้ชต้นนักวางแผนการเงินนะครับแล้วก็อย่าลืมกด
ๆครับผม
subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่อง NopPongsatorn ไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆแล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จแบบนี้มาเล่าให้ฟังอีกครับอย่าลืมนะครับกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วยเพื่อนๆคุณที่อาจจะบอกว่าอยากเริ่มวางแผนการเงินอยากเปลี่ยนจากคนที่ไม่เคยวางแผนการเงินเตรียมไปสู่คนที่ประสบความสำเร็จด้านการเงินเขาจะได้มีไอเดียแบบนี้ไปพัฒนาไปปรับปรุงใช้กันครับแล้วก็ใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้ไปสัมภาษณ์ใครนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะไปชวนเขาคุยแล้วมาเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่ต้นไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ